สวัสดีครับผมชื่อโสพลนนท์ขาว ชื่อเล่นชื่อแมวปัจจุบันได้ทำหน้าที่ศิษยาภิบาลที่คริสตจักรพระพรแห่งชีวิต ในอดีตผมเป็น คน ภาคใต้อยู่จังหวัดสุราษฎร์เป็นลูกมีพี่น้อง4คนเป็นลูกคนที่2ครับ แล้วก็ เป็นลูกที่ไม่ได้ค่อยได้รับความรักจากครอบครัวสักเท่าไหร่ในเวลานั้นเองผมก็รู้สึกทุกข์ใจมากแล้วรู้สึกว่า มีความคิดเข้ามาในชีวิตก็คืออยากจะฆ่าตัวตายในเวลานั้น ครับก็รู้สึก อยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าเราไม่ได้รับความรักเราไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ของเรา ระยะเวลาก็ผ่านไปครับ ก็ได้มีโอกาสตอนอายุ13ปีย่าง14ก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่ต่างจังหวัดซึ่งเพื่อนบ้านได้ชวนไป ที่อยู่ใกล้กันและใกล้ชิดกันสนิทกันเขาก็ชวนว่าเฮ้ยไปทำงานที่พัทยาไหมผมก็เลยตอบตกลงก็ขึ้นไปที่พัทยา ปรากฏว่าไปทำงานที่นั่นประมาณปีกว่าๆก็มีปัญหากับเจ้านาย ชกต่อยกับเจ้านาย ก็กลับบ้านกลับมาสุราษฎร์อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้มีโอกาสได้ทำงานในตัวเมืองของสุราษฎร์ ในตัวจังหวัดสุราษฎร์ก็ประมาณปีกว่าๆ ครับแล้วก็ กินเหล้าได้ค่าแรงเดือนละ700กว่าบาทก็กินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวเตะทุกวันนะครับทุกวันในเวลานั้นก็ชีวิตก็เริ่มจะ ลงไปสู่ชีวิตที่คนทั่วๆไปเขาเป็นกันเราก็ทำตัวแบบนั้นในสมัยวัยรุ่น จนต้องกลับไปอยู่บ้านไม่สามารถอยู่ในตัวเมืองได้ ก็พี่ชายก็ได้ชวนว่าไปหาแม่ไหมแม่อยู่ที่สมุทรสาคร ก็ขึ้นมาสมุทรสาครมาหาคุณแม่ ก็ได้เจอคุณแม่ได้อยู่คุณแม่ก็อยู่กับคุณแม่ก็ทะเลาะคุณแม่อยู่เรื่อยเลยนะครับเพราะว่า เรามีบาดแผลในชีวิตของเราก็คือว่าคุณแม่ไม่รักเราคุณแม่แยกทางคุณพ่อทิ้งเราซึ่งเป็นลูกของเขาเนี่ยไว้ก็รู้สึกโกรธเกลียดคุณแม่มากนะครับเมื่อได้เจอท่านก็รู้สึกว่าทำทุกอย่างด้วยการประชดคุณแม่นะครับในเวลานั้นแล้วผมก็มามีภรรยาใหม่อีกคนหนึ่งนะที่อยู่จังหวัดสมุทรสาคร ก็คือแม่ลูกสาวคนเล็กนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อไปอยู่กับเขาเนี่ย นะครับ เราไม่รู้ตัวว่า น้าของภรรยาเนี่ยได้ทำยาเสพติดเราไม่รู้เราไปทำงานกับน้าของภรรยา ปรากฏว่าผมเองก็เข้าไปอยู่ในวงการยาเสพติดโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ผ่านมาทำยาเสพติดเองประมาณ2ปี นะครับแต่ผมไม่ได้เป็นผู้ที่เสพแต่ผมเป็นผู้จำหน่ายในเวลานั้นนะก็ได้ทำอยู่ประมาณ2ปีนะครับ ปรากฏว่าก็ ในปี 44 นั่นเองก็ถูกจับนะก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำสมุทรสาครนะครับ ในวันนั้นเข้าไปถูกจับยาเสพติดยาม้านะครับยาบ้านะครับก็ 4,000 เม็ดในเวลานั้นนะครับแล้วก็ถูกเข้าไปถูกคุมขังที่เรือนจำสมุทรสาครศาลพิพากษาตัดสินตลอดชีวิต เวลานั้นผมได้ฟังคำพิพากษาคำแรกจากศาลก็แค่ตลอดชีวิตเท่านั้นเองเวลานั้นนี่เองที่ผมเข้าไปเรือนจำราชบุรีทำให้ผมรู้ว่าชีวิตของผมหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผมเมื่อเห็นกำแพงที่สูงมากและเป็นกำแพงที่น่ากลัวมาก เดินไป สะพายกับสะพายเป้ แล้วก็ที่นอนของผู้ต้องขังแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ถือตรวนนะถือท่อตรวนที่หนักประมาณ3 โล 7 ขีดเนี่ยที่ใส่ตรวนที่ขาอยู่ก็เดินไปเดินไปเดินไปด้วยการร้องไห้น้ำตามันก็ไหลไม่หยุดเลย ในความคิดในใจเวลานั้นก็คิดว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้กลับบ้านอีกแล้วชีวิตนี้จบแล้วหมดแล้วไม่มีโอกาสได้เห็นลูกไม่มีโอกาสได้เจอญาติพี่น้องอีกแล้วเราต้องตายที่นี่แน่นอน เมื่ออยู่ที่นั่นไปสักระยะหนึ่งก็ฝ่ายทันฝ่ายทะเบียน ที่ศาลเขาแจ้งมาเขาบอกว่าผมเนี่ยเหลือโทษที่ต้องจองจำ25 ปีที่จะต้องอยู่ในเรือนจำ25 ปี นะ ได้ยินก็รู้สึกดีใจขึ้นมานิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่มีความหวังเพราะไอ้25 ปีเนี่ยเวลานั้นที่ผมถูกจองจำก็อายุก็ประมาณ26ย่าง27แล้วและผมต้องถูกจองจำอีก25 ปีเนี่ยชีวิตของผมจะอยู่ที่ไหน ผมก็ไม่มีความหวังอะไรผมก็ใช้ชีวิตแบบประชดตอนที่อยู่ในเรือนจำเพราะเวลานั้นยังมีการเงินที่เหลืออยู่บ้างนะครับก็เล่นการพนันนะเขามีเปตองเราก็เล่นเปตองเล่นการพนันก็มี พนันนู่นพนันนี่เราก็เอาหมดนะเวลานั้นเราใช้ชีวิตแบบ ไม่มีอะไรเหลือแล้วเราไม่มีอะไรเสียแล้วเราก็ทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องในวันนั้นเวลาใครพูดอะไรเราก็ไม่พอใจก็มีเรื่องกับเขานะในเวลานั้นที่อยู่ในเรือนจำที่นั่นแต่ปรากฏว่าผ่านไปประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีน้าชายที่เชื่อพระเจ้าที่เคยประกาศเรื่องราวพระเจ้ากับผมก็ขึ้นมาเยี่ยมกับน้าชายอีกคนหนึ่งที่เพิ่งจะรับเชื่อพระเจ้า ปรากฏว่าเข้าไปถึงห้องเยี่ยมเนี่ยตอนนั้นประมาณบ่าย 2:30 แล้วเขาเรียกชื่อเยี่ยมญาติให้กับผมแล้วผมก็ออกไป สู่ห้องญาติก็ได้เห็นน้าชาย2 คนมาก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นน้าชายมาแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาประกาศเรื่องราวของพระเจ้าปรากฏว่าน้าชายก็พูดขึ้นมานะฮะเขาก็เข้าเรื่องที่จะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับผมอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าแมว ก็เปรียบเสมือนต้นไม้ที่อยู่ในทุ่งที่แห้งแล้งแผ่นดินแตกระแหงเป็นต้นไม้ที่กำลังจะตายเพราะว่าน้ำมันไม่มีจะหล่อเลี้ยง ลำต้นอีกแล้วนะ กำลังจะตายแต่มีผู้หนึ่งที่จะเอาน้ำมารดให้นั่นคือพระเยซูจะมารดน้ำให้ชีวิตนั้นให้ต้นไม้ต้นนั้นมีชีวิตขึ้นใหม่ เขาพูดทิ้งท้ายแค่นั้นแล้วเขาก็ บอกว่าพระเจ้ารักแมวนะ เสียงนกหวีดก็เป่าหมดเวลาในห้องเยี่ยม นะ ก็ปรากฏว่าก็มีผจร.ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่มาเรียกว่าโสพลนวลขาวอยู่ไหนผมก็ยกมือเขาก็เอาถุงขนมมาให้มีขนม3ห่อและใบปลิวผมก็ยังไม่เห็นในเวลานั้นนะครับก็เดินเข้าไปด้วยความโมโหเดินเข้าไปในแดนคดียาเสพติดที่ผมอยู่เนี่ยนะเดินเข้าไปด้วยความโมโหครับที่ว่า โอ้โหแล้วเรากลับไปในแดนเราจะกินอะไรเพราะว่าในเรือนจำเนี่ยครับบ่าย 3 โมงเนี่ยจะไม่มีอาหารเหลืออีกแล้วแต่ปรากฏระหว่างที่รู้สึกโมโหเข้าไปถึงแดนก็นั่งลงก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็ฟ้าขนมมาแกะกินแทนอาหารในเวลานั้นแทนข้าวก่อนที่จะขึ้นเรือนนอนก่อนที่อาบน้ำก็ได้แกะมาก็ไปเจอใบปลิว ก่อนที่ไปอาบน้ำ ก็หยิบใบปลิวขึ้นมาอ่านแต่อ่านไม่ค่อยออกครับเพราะผมจบป.6 แบบเกๆมาก็อ่านหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับไม่ค่อยได้อ่านได้ อย่างคล่องตัวแต่ว่า เขียนก็กลับเขียนไม่ได้ด้วยนะครับในเวลานั้น ก็ค่อยๆอ่าน ปรากฏว่าได้อ่านใบปลิวก็รู้สึกดีรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าในใจของเรารู้สึกมีความสุขมีสันติสุข ก็อ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ นะปรากฏว่าน้ำตาก็ไหลออกมานะอ่านใบปลิวเหล่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูบอกว่า พระองค์มาเพื่อช่วยกู้พระองค์มาเพื่อ ไถ่บาปของเรา เวรกรรมของเราปรากฏว่าผมอ่านแล้วผมก็อ่านไปเรื่อยๆในใบปลิวนั้นก็ท้าทายว่า ก่อนชีวิตของคุณมาถึงวันนี้เนี่ยคุณไม่เคยเลือกอะไรที่เป็นของคุณเองคุณได้รับในสิ่งที่บรรพบุรุษของคุณได้จัดเตรียมให้คุณมาเสมอแต่วันนี้ขอท้าทายให้คุณได้เลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีชีวิตทำให้คุณมีความชื่นชมยินดีในวันนั้นผมก็ได้เขาหมายถึงว่าให้ผมเลือกพระเยซูนั่นเอง ผมก็อ่านไปแล้วก็สุดท้ายในใบปลิวนั้นก็จะมีการนำรับเชื่อผมก็ได้อ่าน รับเชื่อแบบงงๆตัวเองไม่ได้เต็ม 100% ในเวลานั้นก็แค่รับเชื่อนะเพื่อว่าอ๋อโอเคเพื่อจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเพราะเวลานั้นเราเองก็กำลังมีมรสุมกับชีวิตก็ตัดสินใจนะฮะก็นอนเลยแกล้งหลับเลยแต่ว่าอธิษฐานกับพระเจ้าเอาผ้าห่มคลุมโปงและอธิษฐานพระเจ้า พระเจ้า ถ้าพระเยซูมีจริงเนี่ยถ้าพระเจ้าทรง มีจริงเนี่ย เหมือนในใบปลิวนั้นที่พูดถึงเนี่ยขอพระเจ้าพัฒนาผม ให้ผมได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าได้ให้ผมได้ ถูกพัฒนาในเรื่องของการเรียนที่ผมอ่านหนังสือไม่ค่อยได้เขียนไม่ค่อยได้ขอพระเจ้าทรงพัฒนาชีวิตของผมปรากฏว่าก็อ่านพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆและอธิษฐานพระเจ้า พระเจ้าจะให้ลูกอยู่โดดเดี่ยวอย่างนี้หรือ ขอพระเจ้าช่วยลูกได้มีเพื่อนที่เชื่อพระเจ้าได้ไหม นะปรากฏว่า ก็มีผู้ต้องขังจากเรือนจำคลองเปรมนะก็คือ ที่กรุงเทพเนี่ยย้ายเข้าไปอีก 6-7 คนนะเมื่อเขาย้ายวันนั้นเขาก็ประกาศเลยครับว่ามีพี่น้องคริสเตียนไหมในแดนนี้แดนยาเสพติดแห่งนี้เนี่ยเขาก็ประกาศนะว่ามีพี่น้องที่นี่ที่มีรู้จักพระเจ้าไหมให้เรามารวมกันที่เราจะลงชื่อขอมุมในการที่จะ นมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นะครับผมก็เข้ามาหานะพี่คนนี้เขามาเขาเป็นผู้นำที่เรือนจำคลองเปรมเขาก็เข้ามาผมก็เข้าไปหาเขานะครับเขาชื่อพี่ชาวลิตเขาเข้ามาดูแลในเวลานั้นก็มีโอกาสได้หนุนใจผมแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงผมในระยะหนึ่งนะประมาณ อีกประมาณ6 เดือนได้เป็นพี่เลี้ยงผมอยู่ที่แดนมั่นคงนี้นะครับระหว่างที่อยู่แดนนั้น 6-7 เดือนผมได้เรียนหลักสูตรสปป.ด้วยนะเพราะว่าน้าชายได้ส่งหลักสูตรสปป.มาให้ผมและผมก็ได้สมัครเรียนได้เรียนหลักสูตรสปป.ไป ในการที่อยู่ที่นั่นเพิ่งจะเรียนได้ชุดแรกก็คือคำถามที่สำคัญชุดที่1นะครับก็ถูกย้ายไป อยู่แดน6ในเวลานั้นนโยบายของราชทัณฑ์ก็เปลี่ยนนะเพราะว่ามันมีนโยบายเข้ามาในเรื่องของพัฒนาผู้ต้องขังเพื่อจะเป็นคนดีออกไปสู่สังคมด้วยการเอากระทรวงศึกษา เข้ามาเปิดกว้างมากขึ้นเพื่อจะให้ผู้ต้องขังออกไปสู่การพัฒนาเรื่องของความรู้นะเวลานั้นผมเองก็ได้โอกาสในส่วนนั้นในตอนที่ผมได้ออกการศึกษานี่เองนะครับทำให้ผมได้รู้ว่า ความรักของพระเจ้าเนี่ยมั่นคงจริงๆแล้วก็พระเจ้าทรงสัญญาแล้วเนี่ยพระเจ้าทรงกระทำพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นล่วงเลยไปนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานผมแล้วก็พัฒนาในเรื่องการศึกษาในชีวิตของผมในเวลานั้นทำให้ผมได้เรียนในระดับม.ต้นนะเพื่อฟื้นฟูนะฟื้นฟูการเขียนการอ่านในเรื่องต่างๆนะครับ และปรากฏว่าในปีสุดท้ายที่ผมก่อนที่ผมจะออกก็คือกำหนดออกในปีนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องได้ปล่อยตัวในปีนั้นแต่ผมก็อธิษฐานพระเจ้าหนักมากในปี53นะ2553ผมอธิษฐานพระเจ้าหนักมาก ระหว่างที่ผมมาถึงปีสุดท้ายเนี่ย ผมต้องขอบคุณพระเจ้ามากๆพระเจ้าทรงพัฒนาผมอย่างยอดเยี่ยมจริงๆอย่างอัศจรรย์ด้วยนะครับจากผมที่อ่านหนังสือไม่ได้นะครับเขียนหนังสือไม่ค่อยได้ทั้งที่ผมจบป.6 มาพระเจ้าให้ผมเรียนม.ต้นแล้วก็เรียนโครงการสำริดบัตร ของสุโขทัยธรรมาธิราชก็คือหลักสูตรปริญญาตรีเหมือนกันเพื่อรอที่จะเข้าโครงการ รอที่จะเข้าในหลักสูตรปริญญาตรีนั้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อเรียนจบม.ต้นนะครับก็ได้มีโอกาสเพราะว่า ทางกรมราชทัณฑ์ได้จับมือกับ โรงเรียนของเกษตรนะของเกษตรราชบุรีนะครับได้จับมือกันแล้วเข้ามาสอนหลักสูตรของปวช ในเวลานั้นเองผมได้มีโอกาสได้เรียนหลักสูตรปวชเกษตรนะครับปรากฏว่าเมื่อเรียนปวชเกษตรก็เขาก็เปิดหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรปวส ผมได้รับทุนจากคริสตจักรราชบุรีในเวลานั้นทำให้ผมได้เรียนจบปวส ควบคู่กับเรียนปริญญาตรีเมื่อจบปวส ปริญญาตรีก็จบด้วยพอดีเลยนะครับในปี53นะผมก็ ในปี53นี่เองก็ทำให้ผมได้ ขอบคุณพระเจ้าและร้องขอจากพระเจ้ามากขึ้นในเวลานั้นก็มีทีมของ YWAM ได้เข้าไปอีกทีมหนึ่งในเรือนจำก็ได้ไปทำโรงเรียน สาวกของพระคริสต์ในเวลานั้นผมก็ได้เรียนและผมก็ทำให้ผมได้รู้จักพี่น้องกลุ่มหนึ่งนะครับในเวลานั้นเองผมก็กำลังอธิษฐานเพราะผมรู้ว่ายังไงพระเจ้าก็ต้องให้ผมกลับบ้านแล้วปีนี้ ปรากฏว่าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานให้ครอบครัวหนึ่งเข้าไปกับทีม YWAM นะครับแล้วเขาก็ยินดีที่จะเป็นผู้เซ็นรับรองผมในเวลานั้นปรากฏว่าหลังจากนั้นไปประมาณสัก2 เดือนได้พี่น้องมาบอกว่าผ่านแล้ว เรื่องหมดผ่านเรียบร้อยหมดแล้วรอปล่อยตัว โอ้ผมขอบคุณพระเจ้ามากพระเจ้าทรงอัศจรรย์มากพระเจ้าทำในสิ่งนั้นได้นะครับแล้วก็ผมก็อธิษฐาน ปรากฏว่าในเดือนตุลาของปีในปีนั้นผมก็ได้รับการปล่อยตัว ผมได้อยู่ในเรือนจำเบ็ดเสร็จหมดสิ้นนะครับทั้งหมดผมได้อยู่ใน เรือนจำทั้งหมด11 ปี 6 เดือนนะได้อยู่ในเรือนจำที่นั่นนะแล้วก็ได้ปล่อยตัวออกมา พอออกจากประตูคุกมาผมก็โทรศัพท์หาสองสามีภรรยาเนี่ยฮะเขาก็มารับแล้วก็ไปรับใช้พระเจ้าเลยครับวันนั้นเย็นวันนั้นได้มีโอกาสไปทำเซลล์เลยไปเป็นพยานถึงเรื่องราวของพระเจ้าให้กับพี่น้องเหล่านั้นฟังเราก็คิดว่าเราเนี่ยเข้มแข็งตอนที่อยู่ในเรือนจำใช่ไหมฮะเราได้ทำงานของพระเจ้าได้ประกาศเรื่องราวพระเจ้าเราได้ต่อสู้กับอะไรมากมายเราคิดว่าเราเข้มแข็งแล้วในเวลานั้นนะครับแล้วผมก็คิดว่า ไม่มีอะไรที่เราเป็นจุดด้อยแล้ว เราพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งแล้วดังนั้นก็ได้มีโอกาสร่วมทำเซลล์กับพี่น้องรับใช้พระเจ้ากับพี่น้องนะครับขอบคุณพระเจ้าก็พี่น้องที่ผมอยู่กับเขาเนี่ย ในเวลานั้นเขาบอกว่าเขาได้ส่งชื่อผมไปเรียน หลักสูตรกับองค์กรที่ผมอยู่เนี่ยนะครับก็คือองค์กรนิมิตไทยนะครับหลักสูตร บุกเบิกคริสตจักรนะพัฒนาผู้นำบุกเบิกคริสตจักรก็ได้มีโอกาสไปเรียนแล้วก็รู้สึกว่า เราต้องทำคริสตจักร ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่สมุทรสาคร มาที่คลองคุมาประกาศเรื่องราวแจกใบปลิวคนเดียว ที่จะบุกเบิกคริสตจักรของพระเจ้าที่นี่และวันนี้ผมได้ออกมาจากคริสตจักรหลักชัยชีวิตและพระเจ้าก็เตรียมสถานที่แห่งนี้ให้ผมได้มาเริ่มต้นในการที่จะทำคริสตจักรวันนี้ผมขอฝาก นะฮะพระธรรมตอนหนึ่งนะเป็นพระธรรมที่หนุนใจชีวิตของผมมาถึงทุกวันนี้นะครับ พระองค์บอกว่า เหตุฉะนั้นเรายังสำแดงความรักของเรา ถึงแม้เรายังท่านทั้งหลายยังอยู่ในความบาป พระองค์ยังสำแดงความรัก ถึงแม้เราจะบอกว่าฉันเป็นคนไม่ดี นะพระเจ้าก็ยังสำแดงความรัก นะครับเพราะฉะนั้นความรักของพระเจ้านะครับไม่มีคำว่าสิ้นสุดในชีวิตของมนุษย์เลยเพราะพระเจ้ารักมนุษย์มาก พระองค์ถึงต้องยอมสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั้นเพื่อเราทุกคน ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆขอพระเจ้าอวยพรครับ